สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2 จัดอบรมเครือข่ายประชาสัมพันธ์ พัฒนาสู่ยุคดิจิทัล การประชาสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญและมีความจำเป็นต่อองค์กรเป็นอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากงานประชาสัมพันธ์เป็นงานที่ต้องสร้างความสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจในการบริการข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและชัดเจน รวมถึงความน่าสนใจของข้อมูลข่าวสารที่ต้องการสื่อสารออกไป เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ดี โดยผ่านสื่อต่างๆ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร และเป็นที่ยอมรับจากทุกภาคส่วน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ให้ความสำคัญในการประชาสัมพันธ์ จึงได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การเขียนบทสคริปต์วิดีโอ การตัดต่อวิดีโอจากมือถือ และการสร้างคอนเทนต์เพื่อการประชาสัมพันธ์ ภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ สร้างภาพลักษณ์องค์กร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2 และสถานศึกษา ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณ จากแผนงานพื้นฐาน ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2 ให้มีความเข้มแข็ง สามารถนำเสนอข้อมูลข่าวสารการศึกษาของโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2 ได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และน่าสนใจ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ และช่วยให้การประชาสัมพันธ์มีผลสัมฤทธิ์มากขึ้น ทั้งนี้มีผู้สมัครเข้ารับการอบรมในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 120 คน ประกอบด้วย ครูและนักเรียนจำนวน 100 คน วิทยากรและคณะทำงานจำนวน 20 คน ระยะเวลาการอบรมเชิงปฏิบัติการจำนวน 1 วัน ในวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านคลองขุด ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ การอบรมในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 นางสาววรางคณาดอกกฐิน นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ อดีตนักข่าว สื่อมวลชน และนางทิพวรรณ พลวัน นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ อดีตนักประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าว โดยมีนายมนูญรักดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เป็นประธานในพิธีเปิด และนางจีราพรเรืองรัก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 กล่าวรายงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ได้เล็งเห็นความสำคัญของการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์นโยบายลงถึงนักเรียน ครู และประชาชนทั่วไป ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ประกาศนโยบายและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ถึง 2568 และนโยบายระยะเร่งด่วนหรือ Quick Win ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยกำหนดให้การสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร ในการพัฒนาการสื่อสารทุกช่องทาง การติดตามและวิเคราะห์ประเด็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การผลิตและเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กร และการสร้างเครือข่าย รวมทั้งการประยุกต์ใช้ AI เพื่อการประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2 จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวนี้ เพื่อให้การสื่อสารและประชาสัมพันธ์ขององค์กร มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงส่งเสริมและพัฒนา Upskill และ Reskill ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน และเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ในหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2 ให้มีความรู้ความสามารถที่จำเป็นสำหรับการประชาสัมพันธ์ในยุคปัจจุบัน จึงกำหนดหลักสูตรอบรมประกอบด้วย 1. การตัดต่อวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟนวิดีโอ โดยได้ออกแบบการเวิร์กช็อปให้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐาน ครอบคลุมกระบวนการถ่ายทำ และใช้แอปพลิเคชัน CapCut เป็นโปรแกรมตัดต่อ เมื่อเรียนจบแล้วสามารถสร้างผลงานวิดีโอคลิปของตัวเองได้ทันที 2. การเขียนคอนเทนต์เพื่อการประชาสัมพันธ์ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์กร ฝึกวิธีการเขียนเนื้อหาประชาสัมพันธ์ที่สร้างแรงบันดาลใจ ยกระดับการเขียนเนื้อหา เพื่อช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้องค์กร ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เพื่อสร้างการรับรู้ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เกิดแก่องค์กรต่อไป